ช้าก่อนครับวัยรุ่นผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code แปด E แปดแปด เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว อาร์ โอ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอเรียอีกแล้วนะจ๊ะ นี่มาเร็วเคมเร็ว อนุมัติไวนี่ใครไม่มีตังก็ไปใช้สินเชื่อก็ได้เวอร์ เอ้ยพูดไปเรื่อยนะผมโอเคก็จัดไปวันนี้เรามาเล่น Eland'orr นั่นเองน้องๆเอ้ยโอเคครับผมเราก็ฟาร์ม timing เราไปก่อนนะ จัดไปฮะอันนี้ผมก็มาจบที่เลน offlane นะครับ เหมือนเดิมครับเราชอบ ลุมยำคนไม่มีทางสู้โอเคนัวไปนัวไปนัวไป โอเคถอยกันเลยเพื่อน ถอยกันเลยนะครับทาร่าจริงๆทาร่าต้นเกมเรากดมันได้นะแต่ผมก็ไม่เสี่ยงดีกว่านะไม่อยากได้บ้านนะ เขามี skill โดดหนีอยู่แล้วทาร่านี่แพนด้าเล่นเห็นปะ เขามี skill โดดหนีนะ เอาหรือเปล่าล่ะนาคอส กูกลับมากูผลักไงโอ้โหไปตีลูเมียเฉยเอาเอาปะล่ะ เอาปะล่ะสวย เอาปะล่ะเฮียหายไป first blood มาหนึ่งแรกเอาไม่ใช่ first blood นี่หว่า ฝั่งกูโดน first ไปสองตัวแล้วเนี่ยโดนฆ่าไปสองตัวนะทีมผม โอเคจังหวะนี้ผมไม่สนใจนะทีมจะนัวก็ให้มันนัวกันไปนะครับ เรามาตี object ดีกว่านะ เสียเวลานะครับเราไปฝืน fight นะโอเค จังหวะนี้พี่เวทให้ไง พี่เป็นของจริง ก็ตัด object ไปเลยนะครับผมต้นเกมเราสู้ได้เราก็เวทยับยับนะครับน้องๆดักก่อนนะเผื่อนาคอเขาจะมานะครับ แล้วอิลูเมียก็จะตายด้วยนะ ฝั่งตรงข้าม ไม่มีใครมา เคลียร์เลนแล้วกันเคลียร์ wave ป่าให้หมดแล้วกัน จังหวะนี้โอเคแม่งวาง trap ไว้เฮีย ว่าจะ gank เนียนๆนะครับไม่เนียนซะเลย ไอ้น้องโอเคฮะ ก็ฟาร์มไปก่อนในช่วงต้นเกมนะไม่มีอะไรมากครับสำหรับการเล่น Eland'orr นะเดิน gank เดินเกมเอ้ย อาจจะบ่แห่ <laughs> ผิวจัด โอ้โอ้โอ้เฮียลูกเด้งลูกเด้งเอาโอ้โห ยังไงล่ะ ยังไงสิ โอเคโอ้โหนาคอนมันก็เวทผมคืนนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ คือเราเดินเกมได้ก็เดินนะครับแต่ว่าตอนนี้คือแบบ ได้อยู่นะทาร่า เอาได้นะโอ้โห กูผลักไปนี่ผลักมาอีกทางหนึ่งโอ้โหจบเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเคลียร์เลนล่างให้เพื่อนก่อนนะครับ แพนด้ามานะเดี๋ยวเรารอแพนด้าก็ได้นะครับ แพนด้ามาหรือยังจ้าตีรอตีรอโอเค มาดิ เอายังไงดีแพนด้าเข้าก่อนเลย เฮ้ยเชี่ยโอ้โห ชิบหายละโอ้กูแตกเลย โอ้ สวยเลยนะครับนาคอสมาพอดี ยังไงดีวะเนี่ย ไหวหรือเปล่าทีมผม สามต่อหกนะสกอร์โดนนำไปอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะ โดนนำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับทีมผม <laughs> เกมตามนี้พี่ถนัดหนักนะ จัดไปฮะ มาดิ ฟาร์มไปก่อนเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวเราก็เคลียร์ timing เราไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากนะคือถ้าเรายังทำอะไรไม่ได้เราก็พยายามฟาร์มหาตังค์ไปเรื่อยๆนะครับเน้นให้มีของก่อนนะ re rank มาช่วงแบบต้น season นี้ค่อนข้างจะตึงเลยนะครับตึงแทบทุกเกมอ่ะผมเล่นมาเนี่ย จังหวะนี้ พี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยแล้วจ้า อ่าทีแล้วกูจะกลับไปเหรอกลับไปก็โง่ดิเฮีย โอ้โห โดนลูเมียอันนี้ หลบแบบดิจิตอลนะครับผม โคตรจะเวอร์นะ แล้วกูไม่ให้ไงเออแล้วกูไม่ให้ไง โอเค เคลียร์เลนเลยนะครับ Eland'orr เล่นคนเดียวได้นะทุกคนเล่นคนเดียวเล่น gank lane offlane อะไรอย่างเงี้ยนะครับเล่นได้สบายอยู่แล้วนะ มาดิทาร่าเอาหน่อยแล้วกันเอาหน่อยแล้วกันเอาเปล่า ไปไหนอะ กูตามยิงยิงยิงไปเรื่อย เอาเอาอุ้ยเกือบโดนละเกือบโดนละมาดิ ไปไหนอะกูยิงจนตายกูมีแบบแดง แล้วกูยิงจนตายนี่ไง <laughs> ชอบยึกยักนักหรอมึงเฮีย กูกด Eland'orr มาเพื่อแก้ทางทาร่าโดยเฉพาะนะครับแล้วมึงยังจะมายึกยักใส่กูก็แตกสิ เอาเอาไงอะเอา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 โอ้โห ulti ไม่ น่าจะ ulti ปัดไปหนึ่งทีนะครับแต่เมื่อกี้เสียดายไงถ้าเราปัดเราก็ตามไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้กลับเงาผีเสื้อตัวแรกนะครับ โอเคเอาดาให้เพื่อนแล้วกันนะ สอง buff สอง buff เพื่อความตึง เรา object ไวอยู่แล้วนะครับ หาฟาร์มไปเลยนะครับยาวๆชิวๆนี่ครับ อาจจะปึ๊บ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 โอเคเอาไอเคียวาร์ปไม่ติดด้วย โอเคป้อมล่างน่าจะน่าจะเป็นของเราหรือเปล่า แต่ผมว่าทาร่าน่าจะมา เคลียร์เลนอยู่แล้วนะ มาหรือเปล่าวะนะ โอเค มาอยู่นะ โคตรเวอร์เลย โคตรง่วงครับตอนนี้บอกเลย อาจจะเล่นไม่ค่อยพิวเท่าไหร่นะครับ ง่วงจัดๆนะ ตอนนี้ก็อยู่คอนประมาณสามดาวนะครับทุกคนเออตอนนี้ก็น่าจะ สี่สี่ดาวครับผม มาเลย ยิงฟรีไป จังหวะนี้ยิงฟรีไปเฮ้ยสวย โอ้โหนะเขาแตกสวยครับ ไม่ได้สักตัวกูเฮีย เฮ้ยทาร่ามา เอายังไงอะ กลับมาตีแบบดิจิตอลโอ้โหทาร่ามาเอาสุด เอาสุด เอาสุดมาโอ้โห สามตัวไอ้เฮียกูไม่ได้สักตัว แล้วกูจะเกิดไหมเนี่ยตอนนี้ โอเค โอ้ถ้าได้คิวในช่วงต้นเกมนี้จะดีมากนะครับสำหรับ Eland'orr นะ แต่ผมก็ค่อนข้างจะรวยอยู่แล้วนะ เพราะตอนนี้ผมแบบ ฟาร์มยับยับนะครับผมเออคือเน้นรวยอยู่แล้ว จัดไปฮะ เดี๋ยวเราไปตีมังกรแล้วกันนะ โอ้โหไม่ได้ฆ่าผมเซ็งเลย เมื่อกี้น่าจะได้สักตัวหนึ่งไอ้เหี้ย ตายไปสามตัวไม่ได้สักตัวไอ้เวร โอเคครับไม่เป็นไรนะ หาตังค์จากคลิปแล้วกัน เคลียร์วอร์ดกันนะครับ โอเค เอา เอาเอาเอา อาจจะแบบ เอาอะไรของกูเนี่ย มาเด เอาเดเอาโดดใส่ทำไมล่ะครับน้อง เอา เอาไม่เข็ดไอ้นี่ไม่เข็ดไม่จำ ไม่เข็ดไม่จำหรอน้อง เอา จะไปทางไหนดีนะ อันแน่ แล้วกูไม่ได้อีกแล้ว ไอ้เชี่ยสกอร์ สองหนึ่ง สองหนึ่งหก assist มาหกตัว Eland'orr เวอร์ โอเค ต่อไปผมจะขึ้น Eclipsing Bow นะครับผม ก็คือธนูตีไกลนะ ตอนนี้เราไม่เน้นเจาะเกราะอยู่แล้วนะครับ เน้นซอยรัวเน้นเน้นซอยฟรี ผมเป็นคนเล่นชอบเล่นยิงฟรีนะ ส่วนตัวผมมองว่าเจาะเกราะถามว่าดีไหมก็ดีครับ แต่ว่าถ้าคุณได้ยิงฟรีมันก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เออ ส่วนตัวนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ ส่วนตัวผมก็จะออกเป็น Eclipsing Bow ประมาณชิ้นที่สองชิ้นที่สามนะ แล้วแต่ตานะครับ ตาไหนเล่นยากๆก็อาจจะขึ้นแทนคีย์ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ออกคีย์ใหญ่ต่อไปนะ เออ ก็คือสลับกันอะนะครับ ออก ตีไกลมาก่อน แล้วค่อยออกพวกคีย์ใหญ่ damage ทีหลังนะครับ เน้นซอยรัวๆ ซอยฟรีๆไปนะ จังหวะนี้พี่มาแล้วจ้ะ พี่มาแล้วจ้ะ เฮ้ยซิกแซกก่อนที่เยอะเกินว่ะ มันเยอะเกินนะ เอ้ย เอ้ยนะเอาเกี่ยวไม่โดนเสร็จ เสร็จโจ ยิงฟรีเอาทาร่าไปไหน ทาร่าแตกหนึ่ง สวยเทน แตกสอง เฮ้ย mega kill แตกสาม โอ้โห พุ่งผิดทางไอ้เหี้ย ถ้ากูพุ่งไปทางนาคอน นาคอนน่าจะตายนะครับ แต่น่าจะไม่ได้ mega นะเมื่อกี้ โอ้โห เกือบแอคอยู่ละ เวอร์จัดเลย ผิวเกินนะครับ Eland'orr ตัวนี้ เพื่อนๆคิดว่ามันผิวเกินไปหรือเปล่าวะ <laughs> ขี้ขิงจ้าดนะครับผม ขิงอย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะได้มีคนมาด่ากูเยอะๆนะ กูชอบนะครับผม จะได้ด่าสวนทันที เฮีย พวกเฮีย ด่าสวนไป <laughs> บ่นหน่อยแล้วกัน โอเคครับ ตี object ให้เพื่อนนะ Dark Slayer นั่นเองน้องๆเอ้ย ต้องรีบเล่นนะ ช่วงต้นเกมนะครับ ผมว่าท้ายเกมน่าจะเล่นยากนะ มาเด จังหวะนี้ยิงฟรีสปอร์ต Eclipsing Bow กูทำงาน ยิง ยิง ยิงเข้าไป โอ้โห ไอ้เชี่ยเฮือกสุดท้าย มีหน้า เฮียเฮือกสุดท้ายแม่งยังมายังฟิกมาคอผมอีกนะเฮ้ยแล้วผมแล้วกูแตกเลยไงเฮ้ยอุตส่าห์ได้ยิงฟรีละสวยเอาดิเพื่อน อันนี้แล้วเพื่อนกูเอาให้ไงสองตัวเวอร์ตอนนี้แบบเริ่มเล่นยากแล้วนะทุกคนนะเพราะว่ามันช่วง late แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเล่น Eland'orr นะพยายามเล่นคนเดียวก็ได้นะครับหรือก็ gank lane solo lane อะไรอย่างงี้นะจะเล่นง่ายนะครับ ตัวละครมันค่อนข้างแบบพิ้วอยู่แล้วนะ และจังหวะนี้ทีมกูตายไปสาม ทำยังไงดี เฮีย เอาแล้วเพื่อนกูแตกไปอีกตัว บันเทิงบันไลแล้วไง เฮียเนี่ยผมแพ้ช็อตแบบนี้มาหลายหลายเกมมากเลยนะประมาณ สามสี่ เกมได้นะครับช็อตแบบเนี้ย คือแบบ fight เดียวแล้วแบบทีมตายหมดตี้อ่ะเออแล้วก็คือแพ้เลยนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเพื่อนน่าจะเกิดมาทันนะ ผมอาจจะต้องปล่อยป้อมหมดอ่ะทุกคน อาจจะฝืนกันไม่ได้นะครับ คือเรามีชีวิตรอดแล้วเพื่อนอยู่ให้เพื่อนเข้าไปนัวให้แล้วเพื่อนตายดีกว่าเราตายอ่ะผมมั่นใจตัวเองมากกว่านะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดีนะกูพุ่งทัน reflex วัยรุ่นของแท้ โอ้โหเสียป้อมไปนะครับ เมื่อกี้ถ้าผมถ้าผมกด skill หนึ่งไม่ทันนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยนาคอสโดดใส่มีหน้าพุ่งมา flick มานะครับ เอ้า แล้วกู smite ไปหนึ่งทีไง มาดิ จะลัดใครดูดูเหลี่ยมดูทรงเขาด้วยนะครับผม เออพี่เป็นผิวจัดอยู่แล้วนะ โอ้เฮียก็ปวดหัววะ <laughs> เล่นเกมก็ปวดหัววะโอ้ยเฮียเวียนหัวโลกหมุนโลกหมุน โอเคโอเค ขอนั่งดีๆก่อนนะทุกคนนะ <laughs> จัดไปฮะ โอ้โห เริ่มตึงแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามก็เริ่มอึดแล้วนะ late game เราจะเล่นยากนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเริ่มแรงแล้วก็เริ่มอึดกันนะครับเราจะเล่นยากละ จังหวะอย่างนี้เราต้องหาจังหวะให้เทนเข้าไปแล้วเรานัวฟรีนะครับ โอ้ยจังหวะนี้เข้าสวยนะ แต่โดนล้างนะครับ มาเด เอายังไงดีนาคอสเอ้ย รอดไหนรอดเหรอเฮียไม่รอดซะสิโอ้โห รออะไรล่ะกูอะกูก็ไม่รอดเหมือนนาคอสเลยนะผมแตก โอ้โหทีมกู เสียก่อนหรือเปล่าจังหวะนี้อันนะ กูผลักกลับบ้านไปดิโอ้โหมีล็อกชิลอีก แล้วไงเหรอล็อกชิลไม่ได้ช่วยล็อกชิลไม่ได้ช่วยนะครับผม Eland'orr late game ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ล็อกชิลไม่ได้ช่วยนะ โอเคเสียก๊อตเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้โหแพ้หรือเปล่าจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามมันเริ่มแรงละ เฮ้ยกูบอกจริงๆเลยนะทุกคน โอเค มาดิ ยังไงดีเฮ้ยโอ้โหถอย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 กูยังไม่ทันทำเฮียอะไรเลยกูจะตายแล้วนะทุกคน แม่งโดนติลูเมียทีเดียวเท่านั้นนะโอ้โหฝั่งตรงข้ามคือแรงจัดๆนะครับตอนนี้ เอลสุยิงเราเม็ดเดียวก็น่าจะหายไปครึ่งหลอดนะ แต่เราไม่เคยหวั่นอยู่แล้วครับผมแต่ไปเคลียร์ล่างกันนะครับเลนบนเพื่อนน่าจะไหวนะ ขอวัดเชิงกันนี้นะคอสโอ้ยอุ้ย โอ้โหยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงว่ะทุกคน ถ้ายิงถึงนี่สวยนะกลับก่อนนะครับเผื่อนาคอสมันพุ่งมาปาดนะครับ แลกกับมันก็ไม่คุ้มนะทุกคนมันมีตายเกิดนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ผมออกของ damage ล้วนเลยดูดิ เดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องขายรองเท้าแล้วออกตายเกิดนะเดี๋ยวเก็บตังค์สักแป๊บหนึ่งนะครับค่อยออกนะ เออ วอร์มนิ้วหน่อยนะรู้สึกง่วงๆนะครับตอนนี้ <laughs> ง่วงจริง <laughs> เฮ้ยอันแน่กูมีสมัยอยู่เหมือนเดิมครับผมเอลสุว่าไงอ่ะ จะรัดใครก็ดูเหลี่ยมดูทรงเขานิดนึงนะเออพูดเหมือนเดิมอีกละเฮีย ดูเหลี่ยมดูทรง โอเค ซื้อตายเกิดละเซตเคียวรอเลย จังหวะนี้ได้เล่นแน่ๆนะครับผม โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้หรือเปล่าจังหวะนี้ จะแพ้เอานะต้นเกมมาค่อนข้างดีนะครับเราแบบแก้ทางอยู่นะตัวเดียวอะแต่มันมีแบบมีหน้านะครับ ต้องระวังมีหน้าคอให้ดีๆนะถ้ามีหน้าคอนี่คือแบบเสียวเลยนะครับผม คอนี่เสียวเลยนะ บอกเลยนะครับผมเราดักตัวบางๆได้นะครับตอนนี้ พยายามต้องพยายามเก็บพวกเอลสุให้ได้นะ เดี๋ยวผมจะต้องคนล้วงแหละ แพนด้าน่าจะไม่ไหวนะครับ แพนด้ากูอย่างยับเลยเฮียตอนนี้ ยังไงอีคิซิงโบยิงไปโอ้โหนาคอยก็พุ่งโคตรไกลเลยนะ โอเค แต่เขาคงไม่น่าจะกล้าวัดกับเรานะครับไม่น่าจะอยากเสียตายเกิดมาหรือเปล่าไม่มานะ เคลียร์เลนก่อนนะครับ กอดเกิดด้วยนะทุกคน โอ้ยเว้ยอะ หลายหาวเลยทุกคนตอนนี้ <laughs> ง่วงจริงปวดหัวแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจัดกันไปนะครับผม โอ้โหกอดเกิดด้วยทุกคน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเรามาดักก่อนนะเอลสุนาคอสขอสักตัวนะครับตัวเนี้ยอ้าว หวานเจี๊ยบตายแตกหนึ่งเฮ้ย เออดิไอ้ตาย แตกสองสวย ยิงฟรีกูยังยิงฟรีอยู่ มาดิกูสับเคียว ยังไงทาร่ายังไง ยังไงอะสวยนะเทนโอ้โหมีล็อกชิวอีกเฮีย ถอยเลยนะครับเจอลูเมียเข้าไปเมื่อกี้ เฮ้ยได้ได้ปะเทนยังยืนค้ำให้อยู่นะครับทุกคนตามไปซ้อนนิดนึงมาดิ เออสวยโอ้โหไม่ได้คิวอีกนะไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มแล้วนะครับโอ้โหไฟเดียว ไฟเดียวจบเกม เกือบหลับแต่กลับมาได้เฮีย กลับมาได้เฉยเพื่อนกูเอาให้ เฟนิกทีมกูเอาให้สวยโอเคเอสนะครับผมเก็บไปหมดตี้นะเก็บเอสไปหมดตี้ โคตรเวอร์นะผมก็น่าจะจบเกมนะสำหรับเกมนี้นะครับ Eland'orr เวอร์เวอร์นะครับผมโอเค ก็โหจัดๆอยู่แล้วครับผมเออ ตอนนี้สกอร์จัดมาสิบ kill สิบ kill นะทุกคนเออ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับวิธีการเล่น Eland'orr ก็อย่างนี้เลยนะ ผมอาจจะไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ ก็พอตัวครับน้องๆเออก็เป็นไง ก็อยากจะเล่นหลายๆตัวอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้คือผมหยิบมาแก้ทางพวกแบบ อ่านาคอสนะครับผมนาคอสแล้วก็ทาร่านะครับ เฮ้ยอะไรค้างอะไรวะ อ้าวห้าดาวไปดิครับน้องโอเค เวอร์นะผมชนะหกตาติดก็ขึ้นมาห้าดาวไปเลยสิครับอย่างนี้ เอ็ม วี พี เป็นของเราอยู่แล้วนะเพราะเรามันตึงเกินนะ <laughs> ก็สำหรับตอนนี้ผมก็หยิบมาแก้ทางนะครับ Eland'orr นี่เป็นตัวละครที่ผมแนะนำในเรื่องของการหยิบมา draft แก้ทางพวกตัวละครแบบ fighter นะ fighter หรือตัวแบบ ที่มันไม่มี skill หนีอะครับเออมันจะสู้ง่ายนะครับเออมันจะทำให้เราสามารถกดดันได้ดีนะเราจะเกิดได้ค่อนข้างง่ายนะอย่างตอนนี้เราเจอทาร่าด้วยนะครับถ้าผมไปย้ำจริงๆคือน่าจะเกิดง่ายกว่านี้นะโอ้แพนด้าชนกูเพื่อน ไม่ไหวจริงๆครับแพนด้าตัวนี้ <laughs> โอเคก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะจ๊ะไปแล้วนะครับน้องๆไปละ